สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับผม Note Family ครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครอีเมลนะครับของ Gmail นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่จะสมัครใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับและก็ไม่รู้วิธีการนะครับหรือไม่รู้ ขั้นตอนนะครับในการสมัครอีเมลนะครับในรูปแบบของ Gmail นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมีขั้นตอนวิธีการสมัครดังกล่าวนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับพร้อมแล้วนะครับก็ไปรับชมตัวอย่างนะครับการสมัครอีเมลของ Gmail ได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการสมัคร Gmail นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องพิมพ์เว็บไซต์นะครับหรือว่า ยู อาร์ แอล นะครับของ Gmail นะครับนั่นก็คือ google dot com แล้วก็ slash gmail นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ enter ครับ จากนั้นนะครับก็จะมาที่หน้าของลงชื่อเข้าใช้งานนะครับในการสมัครนะครับหรือว่าสร้างบัญชีครั้งแรกนะครับให้มาที่ ตรงนี้นะครับข้อความตรงนี้นะครับสร้างบัญชี นะครับสำหรับผู้ที่ ยังไม่เคยมีบัญชีของ Google นะครับหรือว่ายังไม่เคย ได้ทำการสมัคร Gmail นะครับ แล้วให้เราเลือก สำหรับตัวเองนะครับเพื่อที่จะ ใช้งาน เป็นการส่วนตัวนะครับหรือว่าเป็น อีเมลที่ ใช้ในส่วนของเป็นบุคคลนะครับ เลือกตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะนำพาเรามาสู่หน้าของสร้างบัญชี Google นะครับหรือว่าเป็นการสมัคร Gmail นั่นเองนะครับก็ให้เรากรอกชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้นะครับชื่อนามสกุลนะครับเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับตอนนี้ผมขอใส่เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เมื่อเรากรอกชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับก็ให้เราไปที่ช่องชื่อผู้ใช้นะครับในส่วนของชื่อผู้ใช้นะครับก็จะให้เราตั้งชื่ออีเมลของเรานะครับตรงนี้นะครับตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นนะครับหรือว่าจะใช้ชื่อตัวเองนะครับก็ได้นะครับเพื่อที่จะ ง่ายต่อการจำของเราเองนะครับสังเกตว่าตอนนี้นะครับในหน้าของสมัคร Gmail นะครับตรงชื่อผู้ใช้นะครับเขาจะตั้งให้เราเองอัตโนมัตินะครับแต่นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับตามใจเรานะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการจำของเรานะครับผมขอแก้ไขแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไปซ้ำกับของคนอื่นนะครับเราก็ใส่ตัวเลขนะครับลงท้ายนะครับหรือว่าเป็นตัวอักษรอื่นๆก็ได้นะครับที่มันจะไม่ไปซ้ำกับคนอื่นนะครับส่วน at gmail dot com ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นนามสกุลของ Gmail นะครับเพื่อที่จะระบุว่าอีเมลของเรานะครับเป็นของ Gmail นะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราตั้งพวกชื่อผู้ใช้เสร็จแล้วนะครับก็มาที่ตั้งรหัสผ่านนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับชื่อผู้ใช้นะครับกับรหัสผ่านนะครับเราจำไว้ให้ดีนะครับห้ามลืมนะครับถ้าลืมนะครับเราจะไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการอีเมลของเราได้นะครับตรงนี้นะครับใช้อักขระนะครับแปดตัวอักษรขึ้นไปนะครับมีทั้งตัวอักษรนะครับตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์นะครับผสมกันนะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งให้ดูแบบนี้เลยนะครับ และให้เรากรอกรหัสนะครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะใช้รหัสผ่านตัวนี้นะครับเมื่อกรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับก็กดที่ถัดไปได้เลยนะครับ สังเกตได้ว่านะครับตัวชื่อผู้ใช้นะครับหรืออีเมลของของเรานะครับที่เราตั้งขึ้นมานะครับชื่อนี้นะครับมีบุคคลอื่นใช้แล้วนะครับดังนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับโดยที่อาจจะตั้งเป็นชื่อใหม่เลยนะครับหรือว่าอาจจะใส่หมายเลขนะครับเพื่อที่จะ ทำให้มันไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับแล้วให้สังเกตตรงนี้นะครับ ที่ใช้ได้นะครับนี่ครับใช้ได้มีประมาณนี้นะครับเป็นระบบจะเจนขึ้นมาให้เรานะครับเหมือนเป็นการเจนขึ้นมาให้เรานะครับเพื่อให้เราสามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปคิดใหม่นะครับเพราะว่าอาจจะเสียเวลาในการสมัครตรงนี้นะครับผมขอใส่ขอใส่เป็นตัวเลขแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ ถัดไป ชื่อนี้ก็มีคนใช้แล้วนะครับ โอเคเมื่อสักครู่นะครับพอดี ชื่อที่ตั้งเป็นชื่ออีเมลของเรานะครับหรือชื่อผู้ใช้ มันไปซ้ำกับคนอื่นนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับตามนี้เลยนะครับ นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็ที่อยู่อีเมลสำรองนะครับ เราไม่ต้องกรอกก็ได้ นะครับ ตรงนี้เขาไม่บังคับนะครับ ต่อไปนะครับให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ตรงนี้ผมก็ขออนุญาตกรอกวันเดือนปีเกิดเลยแล้วกันนะครับ ปีตรงนี้นะครับ เป็นปีคศนะครับหรือว่าคริสตศักราชนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกเพศครับ หลังจากกรอกข้อมูลทุกอย่างครบแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะ ให้เราอ่าน ข้อตกลงนะครับหรือว่าข้อกำหนดต่างๆของทาง Gmail นะครับหรือว่า Google นะครับ ตรงนี้นะครับส่วนผมไม่ขออ่านแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับ ยอมรับไปเลยนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการสมัคร ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้เลยนะครับฉันยอมรับนะครับ คลิกถัดไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนอะไรมากครับ ตกลงเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนในการสมัคร Email นะครับของ Gmail ก็มีขั้นตอนทั้งหมดเพียงแค่นี้นะครับ หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ